พระที่สามารถเสกใบมะขามเป็นตัวต่อได้ ทุกคนเคยได้ยินเรื่องนี้กันไหมครับ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่นี่คือตำนานของพระอาจารย์แห่งกองทัพเรือไทย และนี่คือเรื่องราวของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า พระชื่อดังในยุครัชกาลที่ห้าครับ ท่านเนี่ยเป็นพระอาจารย์ของเสด็จเตี้ย หรือกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์บิดากองทัพเรือไทยนั่นเองครับ หลวงปู่เนี่ยท่านมีชื่อเสียงในด้านของวิชาอาคม พุทธคุณและไสยศาสตร์แขนงต่างๆครับ มีตำนานว่าท่านเนี่ยสามารถเสกใบมะขามให้กลายเป็นตัวต่อจริงๆ คนที่เห็นกับตาเนี่ยต่างยืนยันเป็นเสียงเดียวกันครับ เรื่องมีอยู่ว่ามีชายคนหนึ่งเนี่ยเป็นนักเลงใหญ่ในหมู่บ้าน ไม่เคารพพระ ไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์ครับ วันหนึ่งเขาได้เดินทางไปที่วัดและพูดจาหยามหลวงปู่ศุขว่า ถ้าท่านเก่งจริง เสกอะไรให้ผมดูหน่อย หลวงปู่ศุขก็ไม่ได้โกรธครับ ท่านยิ้มเล็กน้อย แล้วก้มลงไปเก็บใบมะขามแห้งๆบนพื้น จากนั้นเนี่ยท่านเป่าคาถาเบาๆ แค่เพียงพริบตาครับ ใบมะขามแห้งๆเนี่ยกลับกลายเป็นฝูงตัวต่อสีดำทมิฬ ตัวต่อเนี่ยบินพุ่งเข้าไปใส่ชายคนนั้นราวกับถูกควบคุมครับ ชายคนนั้นร้องดังลั่นเลย ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยก็ไม่มีใครกล้าท้าทายหลวงปู่ศุขอีกเลย ชาวบ้านต่างเลื่อมใสศรัทธา เพราะเห็นกับตาว่าท่านเนี่ยมีพลังอำนาจจริงๆ เสด็จเตี้ยกรมหลวงชุมพรครับได้เป็นลูกศิษย์ท่าน และศึกษาวิชาอาคมแขนงต่างๆ ตำนานนี้เนี่ยถูกเล่าขานต่อกันมาตั้งแต่หลายชั่วอายุคนเลย บางคนเชื่อว่าวิชานี้เนี่ยยังถูกสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน หากใครที่ถูกใจคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดใจ อยากดูคลิปแนวไหนเพิ่มเติมก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้ล่างนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ